ใครน้อนางเอกลูกครึ่งโดนน้องแฉรับจ๊อบพิเศษดังแล้วทิ้งพ่อ สื่อยักษ์ใหญ่ไทยรัฐออนไลน์มีประเด็นเผือกแซ่บๆแสบปากมาให้อยากรู้กันอีกแล้วค่ะ โดยเป็นเรื่องของนางเอกลูกครึ่งช่องดัง โดนน้องสาวแท้ๆแฉว่ารับจ๊อบพิเศษแถมดังแล้วลืมตัวทิ้งพ่อและครอบครัวไม่เคยส่งเสียเงินให้สักบาท โดยฝั่งน้องสาวระบายชีวิตให้สื่อยักษ์ใหญ่ฟังว่าสงสารพ่อมาก พักหลังมาพ่อลำบาก โทรไปขอหยิบยืมเงินพี่สาว แต่โดนตอบกลับมาว่าไม่มีทำไมต้องให้ ทั้งที่ตอนนี้พี่สาวก็เป็นนางเอกช่องดังไปแล้ว มีงานมีชื่อเสียงมีคนรู้จัก แต่พ่อลำบากกลับไม่สนใจ ปกติก็เมินสาย ไม่เคยสนใจส่งเสียครอบครัวอยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่าจะใจจืดใจดำไม่ดูดำดูดีพ่อขนาดนี้ งานนี้น้องรักยังเล่าอีกว่านางเอกลูกครึ่งกว่าจะถีบตัวเองขึ้นมาเป็นนางเอกได้ ก็ใช้ร่างกายรับจ๊อบ ลูกค้าก็คนมีอิทธิพลมีชื่อเสียงนี่แหละ ส่วนจะนางเอกลูกครึ่งรายนี้คือใคร เอาเป็นว่าชาวเผือกไปตามสืบกันต่อเอาเองนะจ๊ะ